หยุดคิดมากและจงเริ่มทำน้อย ศิลปะของการลงมือ ถ้าฉันทำแล้วล้มเหลวล่ะ เดี๋ยวก่อนยังไม่พร้อม รอให้มีแผนที่สมบูรณ์แบบก่อน คำพูดเหล่านี้คุ้นหูไหม หลายคนติดกับดักของการคิดมากเกินไป จนกลายเป็นคนที่วางแผนเก่ง แต่ทำได้น้อย วันนี้เราจะมาเรียนรู้ศิลปะของการลงมือที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากกับดักแห่งความคิดมากเกินไป ทำไมเราถึงคิดมากเกินไป สมองที่ชอบความปลอดภัย สมองมนุษย์ถูกออกแบบมาเพื่อความอยู่รอด มันจะคิดถึงอันตรายที่อาจเกิดขึ้นก่อนเสมอ เมื่อเราจะทำสิ่งใหม่ๆ สมองจะส่งสัญญาณเตือนภัย อันตราย อาจล้มเหลว อาจถูกตัดสิน ยุคข้อมูลล้นทะลัก ปัจจุบันเราเข้าถึงข้อมูลได้ไม่จำกัด ทำให้คิดว่าต้องรู้ทุกอย่างก่อนลงมือ ต้องอ่านบทความ 50 บทความ ดูคลิป 100 คลิป ฟังพอดแคสต์ 20 ตอน ก่อนจะกล้าเริ่มทำ ความกลัวการถูกตัดสิน โซเชียลมีเดียทำให้เราอยู่ภายใต้สายตาของคนอื่นตลอดเวลา เราจึงกลัวว่าถ้าทำผิดพลาดคนอื่นจะคิดอย่างไรกับเรา ความเชื่อที่ผิดนะคะ ว่าต้องสมบูรณ์แบบ เราเชื่อว่าต้องมีแผนที่สมบูรณ์แบบ ทักษะที่เพียงพอ และเวลาที่เหมาะสมก่อนจะเริ่มทำอะไร ราคาของการคิดมากเกินไป เสียเวลาและโอกาส ขณะที่เราคิดวิเคราะห์ คนอื่นได้ลงมือทำและก้าวหน้าไปแล้ว เวลาที่เราใช้คิด 3 เดือน คนอื่นอาจได้ผล 6 เดือนแล้ว ความเครียดที่เพิ่มขึ้น การคิดมากทำให้เกิดความวิตกกังวล นอนไม่หลับ เครียดโดยไม่จำเป็น และยิ่งคิดมากยิ่งทำให้กลัวมากขึ้น พลาดช่วงเวลาทอง หลายโอกาสดีมีอายุสั้น ถ้าเราคิดนานเกินไป อาจพลาดจังหวะที่ดีที่สุดไป สูญเสียความมั่นใจ ยิ่งคิดนานยิ่งรู้สึกไม่มั่นใจ ยิ่งไม่กล้าลงมือ กลายเป็นวงจรอุบาทว์ ศิลปะการลงมือ หลักการพื้นฐาน 1. กฎ 2 นาที ถ้าสิ่งใดทำได้ภายใน 2 นาที ให้ทำทันที อย่าเก็บไว้คิดทีหลัง ตัวอย่างเช่น ส่งอีเมลตอบกลับ จดหมายเลขโทรศัพท์ที่สำคัญ เก็บของให้เข้าที่ โทรหาเพื่อนที่นานไม่ได้คุย 2. หลัก 80/20 ในการเตรียมตัว เตรียมแค่ 20%ที่จำเป็นจริง ๆ แล้วลงมือ ส่วน 80%ที่เหลือจะเรียนรู้ระหว่างทำ แทนที่จะอ่านหนังสือการตลาดทั้งหมดก่อนเริ่มขายของ ให้ทำ เรียนรู้พื้นฐานการขาย แล้วเริ่มขายทันที 3. MVP Mindset Minimum Viable Product เริ่มจากสิ่งที่เล็กที่สุดที่ใช้งานได้แล้วค่อยพัฒนาต่อ ตัวอย่างเช่น อยากเป็นนักเขียน จึงเริ่มจากเขียนบล็อกสัปดาห์ละบทความ อยากเป็นเชฟ จึงเริ่มทำอาหารให้เพื่อนๆกิน อยากเรียนภาษา จึงเริ่มจากสนทนา 5 นาทีทุกวัน 4. Done is better than perfect สิ่งที่ทำเสร็จ 70%ดีกว่าสิ่งที่สมบูรณ์แบบ 100%แต่ไม่เคยเริ่ม เทคนิคปฏิบัติ หยุดคิดมาก เริ่มทำน้อย เทคนิคที่ 1 กฎ 5 วินาที 5 second rule เมื่อคิดจะทำอะไรให้นับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทันที ก่อนที่สมองจะมีเวลาคิดอะไรมาขัดขวาง วิธีใช้ คิดจะโทรหาลูกค้านับ 5 4 3 2 1 หยิบโทรศัพท์ คิดจะออกกำลังกาย นับ 5 4 3 2 1 ใส่รองเท้าผ้าใบ คิดจะเขียนรายงาน นับ 5 4 3 2 1 เปิดคอมพิวเตอร์ เทคนิคที่ 2 การทำ Prototype ใน 1 วัน จับเวลา 24 ชั่วโมง สร้างต้นแบบที่ใช้งานได้ขั้นพื้นฐาน ตัวอย่างเช่น อยากขายของออนไลน์ จึงสร้างร้านค้าใน Facebook ใน 1 วัน อยากสอนออนไลน์ จึงบันทึกคลิปสอนไวยากรณ์ 10 นาที ลงใน YouTube และ Facebook อยากประกอบธุรกิจอาหาร จึงทำอาหารขายให้เพื่อนร่วมงาน เทคนิคที่ 3 การกำหนดเป้าหมายย้อนกลับ reverse goal setting แทนที่จะวางแผนไปข้างหน้า ให้คิดย้อนกลับจากผลลัพธ์ที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น อยากมีร้านอาหารใน 1 ปี 6 เดือนจากนี้ต้องหาที่ตั้ง 3 เดือนจากนี้ต้องมีเงินทุน วันนี้ต้องเริ่มขายอาหารทดลอง เทคนิคที่ 4 การกำหนดเวลาจำกัด time boxing จำกัดเวลาในการคิด ถ้าคิดครบเวลาแล้วต้องตัดสินใจ ตัวอย่างเช่น คิดเรื่องเปลี่ยนงานได้ 1 สัปดาห์ หลังจากนั้นต้องดำเนินการ วิเคราะห์การลงทุนได้ 3 วัน แล้วต้องตัดสินใจ เลือกคอร์สเรียนได้ 2 วัน หลังจากนั้นต้องสมัคร เทคนิคที่ 5 การทำรายการ next small step เขียนรายการขั้นตอนเล็กๆ ที่ทำได้ทันที แทนที่จะเขียนว่าเริ่มธุรกิจ ให้เขียนค้นหาข้อมูลตลาด 30 นาที โทรถามเพื่อนที่ทำธุรกิจหนึ่งคน เขียนแผนธุรกิจแบบง่ายๆหนึ่งหน้า คำนวณเงินทุนที่ต้องการ หาแหล่งเงินทุน 3 แหล่ง กรณีศึกษาคนที่หยุดคิดมาก เริ่มทำน้อย เคสที่ 1 คุณนิดจากคิดขายของออนไลน์ 2 ปี สู่ร้านค้าที่ทำกำไร ปัญหาเดิม คิดจะขายของออนไลน์มา 2 ปี อ่านหนังสือการตลาด 20 เล่ม ดูคลิปสอนขายของ100บวกคลิป ฟังพอดแคสต์ 20 ตอน ก่อนจะกล้าเริ่มทำ การเปลี่ยนใจคิด ใช้กฎ 5 วินาที นับแล้วลงมือ เริ่มจากขายของใช้ส่วนตัวใน Facebook ได้ยอดขายวันแรก 500 บาท ผลลัพธ์คือ หลังจาก 3 เดือนมีรายได้เสริม 15,000 บาทต่อเดือน หลัง 6 เดือน เลิกงานเดิมเป็นนักขายออนไลน์เต็มตัว ปัจจุบันมีรายได้ 80,000 บาทต่อเดือน เคสที่ 2 คุณแป้งจากฝันเป็นครูสอนภาษา สู่ติวเตอร์ออนไลน์ ปัญหาเดิม ฝันอยากเป็นครูสอนภาษาอังกฤษ คิดว่าต้องมีประกาศนียบัตรสอนภาษาก่อน คิดว่าต้องไปเรียนต่อต่างประเทศ รอมา 3 ปียังไม่เริ่มทำอะไร การเปลี่ยนใจคิดทำ prototype ใน 1 วัน บันทึกคลิปสอนไวยากรณ์ 10 นาที ลงใน YouTube และ Facebook สัปดาห์แรกมีคนดู 500 ครั้ง เดือนที่ 2 เริ่มมีคนติดต่อขอเรียนพิเศษ ปัจจุบันมีนักเรียน 50 คน รายได้ 45,000 บาทต่อเดือน เคสที่ 3 คุณ A จากคิดเขียนหนังสือ 5 ปี สู่นักเขียนมืออาชีพ ปัญหาเดิมอยากเขียนหนังสือมา 5 ปี คิดว่าต้องมีประสบการณ์มากพอ คิดว่าต้องมีเรื่องราวที่สมบูรณ์แบบ เขียนไปได้แค่ 3 หน้าแล้วหยุด การเปลี่ยนใจคิด ตั้งเป้าเขียนวันละ 100 คำ เขียนเรื่องจากประสบการณ์ประจำวัน ไม่ต้องสมบูรณ์แบบแค่เขียนให้จบ ผลลัพธ์คือ 6 เดือนแรกเขียนเสร็จ 1 เล่ม ลองส่งให้สำนักพิมพ์ ได้รับการตอบรับ ปัจจุบันเขียนหนังสือไปแล้ว 4 เล่ม อุปสรรคและวิธีแก้ อุปสรรคที่ 1 ยังไม่พร้อม วิธีแก้ ถามตัวเองว่าอะไรจะทำให้ฉันพร้อม 100%จริง ๆ แล้วไม่มีใครพร้อม 100%เด็กๆ เรียนเดินโดยไม่ต้องอ่านหนังสือสอนเดิน อุปสรรคที่ 2 ถ้าล้มเหลวล่ะ วิธีแก้ เปลี่ยนคำถามเป็น ถ้าไม่ลองเลยล่ะ ความล้มเหลวสอนให้เราเรียนรู้ แต่การไม่ลองทำให้เราไม่เติบโต อุปสรรคที่ 3 คนอื่นจะคิดอย่างไร วิธีแก้ คนที่ประสบความสำเร็จมักถูกวิพากษ์วิจารณ์ คนที่ไม่ทำอะไรเลยกลับไม่มีใครสนใจ อุปสรรคที่ 4 ไม่มีเวลา วิธีแก้ เริ่มจาก 15 นาทีต่อวัน คุณดู Netflix ได้ 2 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลา 15 นาทีเพื่อฝันหรอ อุปสรรคที่ 5 ไม่มีเงิน วิธีแก้ เริ่มจากสิ่งที่ไม่ต้องใช้เงิน หรือใช้เงินน้อยที่สุด YouTube Facebook Line เปิดฟรีนะ เครื่องมือช่วยหยุดคิดมาก 1. Decision Journal จดบันทึกการตัดสินใจและผลลัพธ์ จะเห็นว่าการคิดมากไม่ได้ช่วยให้ตัดสินใจดีขึ้น 2. Action Timer ตั้งเวลา 25 นาที ใช้เวลานี้ทำงานแทนการคิด 3. Failure Resume เขียนรายการความล้มเหลวและบทเรียนที่ได้ จะเห็นว่าความล้มเหลวไม่ได้ร้ายแรงอย่างที่คิด 4. Weekly Review ทบทวนทุกสัปดาห์ว่าทำอะไรไปบ้าง ได้ผลอย่างไร ปรับปรุงอย่างไร 5. Accountability Partner หาเพื่อนมาช่วยเตือนและรายงานความก้าวหน้าให้ฟังด้วย การสร้างนิสัยลงมือทำ สัปดาห์ที่ 1-2 Building Momentum เริ่มจากสิ่งเล็กๆ ที่ทำได้แน่นอน ใช้กฎ 2 นาทีทำสิ่งง่ายๆ ทันที บันทึกผลสำเร็จเล็กๆ ทุกวัน สัปดาห์ที่ 3-4 Expanding Action เพิ่มขนาดของงานที่ลงมือทำ ลองทำสิ่งที่ท้าทายขึ้น เรียนรู้จากความผิดพลาด เดือนที่ 2-3 Consistent Action สร้างรูทีนการลงมือทำ วัดผลและปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง แบ่งปันประสบการณ์กับคนอื่น เดือนที่ 4 บวกไปข้างหน้า Advanced Action ลงมือทำสิ่งที่ใหญ่และซับซ้อนขึ้น กลายเป็นคนที่คนอื่นมองว่าทำได้ทุกอย่าง สอนคนอื่นให้หยุดคิดมาก เริ่มลงมือทำ บทสรุป เริ่มต้นวันนี้ การคิดมากเกินไปเป็นศัตรูของความก้าวหน้า มันทำให้เราติดอยู่ในเขตปลอดภัย แต่ไม่ได้ทำให้เราเติบโต ศิลปะการลงมือไม่ได้อยู่ที่การมีแผนที่สมบูรณ์แบบ แต่อยู่ที่ความกล้าเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เล็กที่สุด จำไว้ว่า Done is better than perfect สิ่งที่ทำเสร็จดีกว่าสิ่งที่สมบูรณ์แบบแต่ไม่เคยเริ่ม Progress over perfection ความก้าวหน้าสำคัญกว่าความสมบูรณ์แบบ Action beats intention การลงมือทำเอาชนะความตั้งใจ เริ่มต้นจากวันนี้เลือกสิ่งหนึ่งที่คุณคิดมานาน ใช้กฎ 5 วินาที นับ 5 4 3 2 1 แล้วลงมือทันที อย่าให้สมองมีเวลาคิดอะไรมาขัดขวาง ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากการคิดที่สมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการลงมือที่ต่อเนื่อง หยุดคิดมาก เริ่มทำน้อย แล้วคุณจะค้นพบว่าการลงมือคือศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการสร้างชีวิตที่คุณต้องการ
ถ้าหากว่าคุณชอบสาระดีๆ แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ขอบคุณค่ะ